พี่เชื่อว่าไอ้เด็กๆทั้งหลายน้องๆทั้งหลายที่พวกเองเคยผ่านมาช่องนี้นะแม่งจะรู้ได้เลยว่า ชีวิตของการเป็นผู้ใหญ่อะนี่แม่งโคตรเหนื่อยเลยนะ การเป็นผู้ใหญ่นี่แม่งคนละโลกกับตอนที่เราแบบว่าสมัยที่เรายังต้องเรียนอยู่หรือว่าแบบว่ายังมี พ่อแม่สนับสนุนน่ะ พี่เชื่อว่าหลายๆคนคงคงเคยมานั่งแบบเคยมานั่งคิดนะว่า แม่งตอนมัธยมตอนมหาลัยอ่ะโคตรมีความสุขเลย เรียนเรียน เที่ยวเที่ยว เล่นเล่นไปวันๆอืมเรียนบ้างไม่เรียนบ้างเนอะ ก็หวังเพื่อที่จะจบ หวังเพื่อที่จะจบนี่แหละคือจบมานั่นแหละคือเริ่มต้นความเป็นผู้ใหญ่ใช่ป่ะ นั่นแหละพวกมึงจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า สิ่งที่เราเคย happy มาก่อน happy กับชีวิตมากๆมาก่อนอ่ะมันจบไปแล้วเว้ยพอเริ่มวัยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา พอได้เริ่มทำงานอ่ะโอเคแน่นอนหลายๆคนรู้นะเงินเดือนมันก็กระจิตริดกระจ้อยล่อยใช่ป่ะการที่หลายๆคนจะต้องเริ่มหาเงินเลี้ยงตัวเองอ่ะโดยไม่มีพ่อแม่ที่มาช่วยเหลือ support เนี่ย แม่งเหนื่อยแค่ไหน มันคนละโลกเลยจากที่เคยแบบชอบไปเที่ยวกลางคืนแต่ก่อนไปกินเหล้าทุกวันอะไรเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆอ่ะชีวิตอ่ะแม่งกูขอนอนอยู่บ้านจริงๆเหนื่อยชิบหายเลยคือวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่เคยพอเอาจริงหยุดสามวันนี่แม่งยิ่งยิ่งจะแบบ ยิ่งกว่าสวรรค์อีกอะเนอะ ฉะนั้นอ่ะ การเป็นผู้ใหญ่แม่งไม่เคยง่ายเลยพี่เชื่อว่าหลายๆคนตอนเนี้ย ไม่ใช่เกือบทุกคนมันสัมผัสมาแล้วแหละว่าการเป็นผู้ใหญ่มันไม่ง่ายฉะนั้นอ่ะ พี่จะย้อนกลับไปว่าตอนเราเรียนอ่ะ ตอนเราเรียนอ่ะเราไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ป่ะ แต่สิ่งที่มันผิดพลาดไปอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนเราเรียนอ่ะเราไม่ได้นึกถึงว่าอนาคตกูจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหนไง กูจะทำอาชีพนี้ที่เป็นอาชีพที่กูรักหรือว่าไปอะไรเงี้ยคือหลายๆคนอ่ะมันมีฝัน หลายๆคนมีความตั้งใจว่าจบไปจะทำโน่นทำนี่อ่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบเป็นงานอดิเรกเป็นอะไรที่เราแบบว่ามี passion กับมันนะแต่ในชีวิตจริงอ่ะ แทบจะไม่ได้ทำตามนั้นสักคนคนที่ได้ทำตามนั้นนะพี่แม่งโคตรยินดีด้วยจริงๆ ที่แบบเฮ้ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ชอบแต่กลับกันอ่ะ ผู้ใหญ่ปัจจุบันนะหลายๆคนน่ะ ทำงานใช้ชีวิต เพราะแค่ ต้องการเงินมาจุนเจือชีวิตไปวันๆแค่นี้แหละ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความฝันเลยไม่ได้รักในงานไม่ได้ชอบในงานด้วยซ้ำไปแต่ทำเพราะต้องทำให้กำลังใจผู้ใหญ่ทุกคนหรือว่าคนที่แม่งเพิ่งเริ่มจะแบบมาทำงานแล้วนะชีวิตอะแม่งโคตรเหนื่อยเลย ฉะนั้น